สวัสดีคร
สวัสดีครับพบกับพวกเราในรายการ
บ มายาไอดอ
มายาไอดอ
ล
ลพี่ชัยแฮกครับ
ครับผมบอยครับ
ค่ะแนนค่ะ
ป้อนค่ะ
โอปอค่ะ
และก่อนที่เราจะมาทำความรู้จักกับสามสาวจากเวที MayaIdol 2023 นะครับ
ครับผม
เรามาทำความรู้จักกับผลิตภัณฑ์ดีๆของเรานั่นก็คือ
โอ้
DB9 นะครับ DB9 นะครับดูแลสุขภาพแบบองค์รวม และฟื้นฟูสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง ผลิตจากสมุนไพรชั้นดีคัดเกรดที่ดีที่สุดทั้ง 9 ชนิด สมุนไพรไทยที่ช่วยสร้างภูมิคุ้มกันโรคเพื่อสุขภาพที่แข็งแรง ต้านเชื้อแบคทีเรีย และช่วยลดอาการการติดเชื้อโควิด ยับยั้งการเพิ่มจำนวนของไวรัส รวมถึงช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ
โอ้โหสรรพคุณดีขนาดนี้นะครับยอดเยี่ยมขนาดนี้วันนี้เรามาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษเลยครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับ DB9 1 กระปุก 30 แคปซูลนะครับราคาปกติ 990 บาทครับวันนี้โปรแรกซื้อ 1 กระปุกแถมฟรีอีก 2 กระปุกรวมทั้งหมด 90 แคปซูลเท่านั้นยังไม่พอนะครับคุณผู้ชมครับเรายังแถมฟรีคอลลาเจนบำรุงกระดูกและเข่าอีก 20 ซองทั้งหมดนี้นะครับราคารวมกว่า 3,660 บาทวันนี้คุณจ่ายเพียง 990 บาทเท่านั้นครับแต่ยังไม่หมดเท่านั้นนะฮะเรายังมีอีกหนึ่งโปรโมชั่นเรียกได้ว่าสุดเด็ดสุดปังจริงๆนะครับซื้อ 2 กระปุก 60 แคปซูลแถมฟรีไปเลยอีก 4 กระปุกนะครับแต่ถ้าคุณโทรมาใน 30 นาทีนี้เท่านั้นนะครับรับไปเลย DB9 อีก 1 กระปุกรวมทั้งหมดเลย 7 กระปุก 210 แคปซูลจากราคา 6,930 บาทคุณจ่ายเพียงแค่ 1,800 บาทเท่านั้นนะครับโทรมาที่ 02669456 นะครับหรือสั่งซื้อทาง LINE Official นะครับ @mayalife นะครับหรือสแกน QR Code ด้านล่างนี้ก็ได้เลยครับผม
โอ้โห น่าซื้อมากเลย
ครับผม
อ่ะ ตอนนี้เรานั่งอยู่กับสามสาว
โอ้สวยมาก
ซึ่ง เพิ่งผ่านพ้นการประกวด
ค่ะ
สดสดร้อนๆ
ใช่แล้วค่ะ
สดสด
จริงๆนะฮะ
ร้อนๆอ่ะ คนกลางแนะนำตัวก่อนเลย
ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ป้อนนวลละอองดอนเสือนะคะ กับตำแหน่งใหม่นะคะ ก็คือ MayaIdol ฝ่ายหญิงค่ะ คนล่าสุดเลยค่ะ และเป็นคนแรกของประเทศไทยใช่ไหมคะ
ใช่
อ่า
ผู้ประกวดปีแรกไงก็ต้องปี
ใช่
<laughs> อ่ะ คนต่อไปข้างๆสาวสวยของเราอีกคนนึง
สวัสดีค่ะแนนค่ะศิรินทิพย์เตียเปาะค่ะรอง MayaIdol ฝ่ายหญิงค่ะ
ครับผม
ด้านนี้ครับ
สวัสดีค่ะ โอปอชิชยาดิลกดำรงรัตน์นะคะ ก็รองชนะเลิศอันดับหนึ่งค่ะของ MayaIdol ค่ะ
ใช่แล้วนะครับ แต่ต่อไปนี้เราจะเรียกทั้งสามสาวนี้ว่า ทีมมายา
อ่
ทีมฝ่ายหญิง
เออเขาเป็นทีมแล้วอ่ะ
า
เออเป็นทีมเราไม่ต้องแบบว่าที่หนึ่งที่สองที่สามแล้วเป็นทีมสาม
ทีมฝ่ายหญิงแล้ว
ใช่แล้วค่ะ
สาวสวย
อันดับแรกถามคำถามแรกก่อนเลย
เออ
อ่ะ
ประกวดเสร็จแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
โอ้โห
โอ้โห
ทุกคนโอ้โห
โล่งใจมากๆตอนบอกเลยว่าวันที่ประกวดนะคะก็คือตื่นเต้นมากๆเลยแล้วรวมถึงผู้เข้าประกวดทุกคนนะคะคือมีแต่คนที่มีศักยภาพและความสามารถคือแบบโอ้โหแต่ละคนคือสวยมากเลยวันนั้น
เออ
แบบดีใจมากๆค่ะที่ได้รับโอกาสนี้ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณผู้ที่สนับสนุนแล้วก็คนที่จัดเวทีแล้วก็คนที่ช่วยเหลือนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะที่ให้โอกาสพวกเรานะคะ ได้มาทำงานกับทีมมายานะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
อ่ะน้องแนนบ้างเป็นยังไงแนน
ค่ะสำหรับแนนนะคะแนนก็รู้สึกแบบตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆค่ะแล้วก็ต้องขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านด้วยนะคะแล้วก็คนที่อยู่เบื้องหลังทุกๆคนด้วยนะคะทีมมายาของเรานะคะก็ดีใจมากๆที่ได้ร่วมทีมกับมายานะคะทำงานกับมายาก็รู้สึกดีใจแล้วก็ อยากที่จะพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆนั่นเองค่ะขอบคุณ
ครับผม
น้องโอปอครับ
มากค่ะ
ก็รู้สึกดีใจมากค่ะ รู้สึกว่าตัวเองได้ ประสบความสำเร็จไปอีกขั้นหนึ่งในการประกวดนี้ เพราะว่าเวที MayaIdol ก็คือวันนั้นก็คือรู้สึกว่าจัดเต็มจัดหนักมากค่ะแล้วก็
อ่า
ได้ประกวดเวทีแรกค่ะ อันนี้ก็คือ
อืม
ฝึกเดินอะไรด้วย แล้วก็คือใช้ทั้งความอดทน เพราะวันนั้นเราก็ประกวดกันนาน แล้วก็มีเต้นกว่าจะซ้อม
ใช่
คือทาง MayaIdol คือแบบกว่าจะแบบ
กว่าจะซ้อมได้ยินไหมครับกว่าจะซ้อม
ใช่
อันนี้
<laughs> อันนี้เขาละเอียดมากๆ คือแบบถ้าไม่ได้ก็โอเค
เก็บกดหรือเปล่า
ใช
ใช่ มันก็ต้องเก็บรายละเอียดก็
่ ใช
เก็บรายละเอียด
คือทุกอย่างก็คือต้องเป๊ะนะคะ
่ ใช
ถ้าแบบถ้าไม่เป๊ะจริงๆก็คือ
่ เอาใหม่
ใช่
วันจริงเรามีสิทธิ์โชว์แค่รอบเดียวอ่ะ
<laughs> ไม่ก็คือ ใช่ค่ะ
ใช
เราก็ต้องทำให้
เออ
่
เต็มที่เพราะว่าโชว์นั้นก็คือเป็นโชว์ที่เรา ตั้งใจมากๆ แล้วก็
ใช่เลย
ต้องเอาชนะใจกรรม่
ใช
ใช
การ
เอาอย่างนี้
่
กว่าจะถึงรอบตัดสินเนี่ยใช้เวลานานมากรู้สึกจะเกือบ8 เดือนนะ
โอ้ใช่ใช่ค่ะ
8 เดือนเป็นเวทีประกวดที่ยาวนานมากคุณผู้ชมเพราะอะไรรู้ป่ะเขาต้องการดูบุคลิกภาพดูนิสัยใจคอดูความรับผิดชอบเพราะว่าการที่จะก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงเนี่ยไม่ได้เพียงแค่สวยหล่อ
โอ้ ครับ
ค่ะ
มีความสามารถแค่นั้นความรับผิดชอบถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดแนน ตั้งแต่ครั้งแรกเลยวันแรกที่เดินเข้ามารู้สึกแนนนี่คือ รุ่นแรกเลย8 เดือนเป็นยังไงบ้างแนนรู้สึกนานไห็มท้อไหมเอาถามก่อน
รุ่นแรกเลย ก เอาจริงๆคือตั้งแต่สมัครมาอันเนี้ยคือแนนเห็นในโซเชียลเลยแล้วก็คิดว่าโอเคเวทีนี้แหละเวทีมายาเนี่ยแหละจะต้องแบบ
เออ
เราจะต้องลองสักตั้งหนึ่งก็เลยแบบเข้ามาใน เวทีมายาแล้วก็มากรอกใบสมัครก็รู้สึก8เดือนนะคะก็รู้สึกว่า
อืม
อบอุ่นแบบว่า
เป็นแม่
อบอุ่นแบบบอกไม่ถูก
ลูกไปแล้วคนหนึ่งเลยนะ
อบอุ่น
อบอุ่นมากแล้วก็
จนอยากจะถอนตัว
ค่ะก็ได้แบบพัฒนาอะไรหลาย
เอ
ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นการแบบเรียนบุคลิกภาพ
อ
เรียนการแสดงนะคะ
อืม
พี่ชายก็มีแบบว่ามาคุณครู มาสอนด้วยนะคะ
เออ
ก็รู้สึกได้อะไรหลาย ๆ อย่างเลยจากเวทีนี้ค่ะ
ป้อนยังไงบ้างตั้งแต่เดินเข้ามา
ค่ะ โอ้โห สำหรับรุ่นหนูก็เป็นรุ่นแรกเหมือนกันกับแน
รุ่นแรกเหมือนกัน
เออเออ
นใช่
ใช่
เออเออ
เพราะว่าวันนั้นก็มาออดิชั่นใช่ไหมคะก็ผ่านเข้ารอบแล้วก็รอจนถึง8เดือนจริงๆแล้วใจแรกก็มีแบบว่าถดถอยบ้าง
รุ่นแรกเหมือนกัน ใช่
ก็ถอนตัวแล้ว
อ๋อ ใช่
เออได้ข่าวว่าจะถอนตัวด้วย
ใช่ค่ะเพราะว่าตอนนั้นก็คือแบบมีงานมีอะไรมาเยอะๆค่ะก็เลยแบบรู้สึกว่าเอ้ยมันเรากลัวแบบไม่มีเวลาให้กับมายาหรือว่ากลัวแบบไม่มีเวลาที่จะมาทำกิจกรรม
เออ อืม
ก็เลยแบบว่าอ่ะ ลองดีกว่าลองดูดีกว่าแบบตั้งใจทำในสิ่งที่เราอยากจะทำเพราะว่าเชื่อเลยว่าในทีมของมายานะคะสามารถที่จะสร้างเราเพราะว่าจริงๆแล้วเราไม่ใช่แค่แบบอยากจะเป็นพิธีกรอยากจะเป็นนักร้องอะไรเงี้ยสามารถที่จะทำให้เราแบบว่าเป็นนักแสดงเป็นทั้งเน็ตไอดอลเป็นทั้งแบบ influ อะไรก็ได้เราชอบในแบบการเข้าวงการบันเทิงก็เลยคิดว่าอ่ะMayaIdol สามารถผลักดันเราด้วยเราก็เลยคิดว่าอ่ะลองเลยดีกว่าลงมือถ้าเราไม่ลงมือทำครั้งนี้เราก็แบบไม่ประสบความสำเร็จเนาะจนมาถึงทุกวันนี้เราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยแบบเราไม่เสียแรงเลยนะที่แบบว่าเราทุ่มเทกับมันเราแบบอดทนกับมันเราพยายามกับมันเรามาได้ถึงจุดนี้แล้วเราดีใจมากๆเลยค่ะถือว่าแบบสุดคุ้มค่ะ
อืม อืม ครับผมแล้วน้องเล็กยังไง
สาวสวย
มารุ่นสองใช่ไหมรุ่นหลังใช่ไหมเออยังไงก่อน
ก็ ค่ะเห็นทางแบบโซเชียล
อ่า
ก็เลยติดต่อมาก็คือพี่ๆก็เลยบอกว่าอ่ะลองมา ก็ความสามารถหนูก็เลยโชว์ร้องเพลงไปเลยพี่ๆก็เลยเห็นแววอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
อืม
ใช่รู้สึกว่าโอปอลเนี่ยมารุ่นหลังแล้วนะครับแต่ก็ยังมาเขาเรียกว่าตีตื้น
ใช่
อ่า
เออตีตื้นอ่ะนอกจากนี้แล้วก่อนที่จะมาเนี่ยเห็นได้ข่าวว่ามีผลงานเคย
เออ
อะไรนะประกวดร้องเพลง
เกี่ยวกับร้องเพลง
ใช่ค่ะ
ยังไงยังไงเล่าให้ฟังหน่อยเลย
ก็ไปออดิชั่นค่ะของทางรายการ
พูดได้เลยอืม
ทางรายการช่อง7ค่ะ
อ่
ครับ
เป็น
า
ผม
รายการดวลเพลงดังค่ะ
โอ
อืม
ก็ออกเทปไปแล้วเมื่อเดือนที่แล้ววันที่28ลองไล่
้
แล้ว
ดูได้
เออ
เอาเทปเพิ่ง
ได้
on ไปเดือนที่แล้วเนี่ย
แล้วตอนนั้นไปดวลเพลงดังดวลเพลงอะไร
อ่า
เสียใจได้ยินไหมของพี่ใหม่ค่ะ
แล้วได้ตำแหน่งไหม
ได้เอาชนะค่ะ
โอ้
โอ้โห
อุ้ย
ย
ยอดเลย
อุ้ยเรามี ชนะเลิศดวลเพลงดังศิลปินอยู่ตรงนี้
ศิลปิน ใช่ค่ะ
เห็นไหมล่ะ
อนาคตอยากเป็นนักร้องไหม หรืออยากทำอะไร
ก็ อยากเป็นนักร้องด้วยค่ะ
อยากเป็นนักร้องอยากเป็นนักแสดง
ใช่ค่ะ
ร้อง ของพี่ใหม่ให้ฟังนิดนึงสิอยากฟังมากเลยอ่ะเออ
เออขอท่อนหนึ่งก็ได้
หวังจะเป็นที่พึ่งสุดท้ายกับชีวิตเมื่อต้องสูญไปเมื่อต้องเสียไปฉันก็กลายเหมือนคนที่สิ้นหวัง
โอ้โห
โอ้ย
อุ้ยละมุนมากเลยอ่ะ
เพราะว่า วัน
อยากให้ฟังเสียงสดตรงนี้
เป็นเพลงโปรดฉันเลยอ่ะ
วันที่ประกวดใช่ไหมคะหนูร้องก่อน
เออ เออ
เออเออเออ
ก็คือตอนนั้นเราไปร้องเพลงอะไรอะ
หมดแล้วลูก
มนต์รักลูกทุ่งหนูร้องก่อนเอ้ยดูแบบตื่นเต้นมากเลยหนูไม่เคยที่จะแบบประกวดร้องเพลงอะไรเงี้ยเนาะก็
เออ เออเออเออ
เออ
เป็นความสามารถอะไรเงี้ย
เออ
แล้วก็แบบเอ้ยเป็นคนแรกที่ร้องเพลงแบบว่ามนต์รักลูกทุ่งด้วยร้องสดด้วยผู้หญิงตอนนั้นคือร้องสดแล้วพอหนูร้องจบปุ๊บไปใช่ไหมคะเราก็ดีใจเพราะว่าเราแบบไม่สะดุดไม่อะไรเงี้ยแต่พอคนนี้ร้องที่หลังก็คือ
เออ เออ
แม่พูดกับพี่บีข้างหลังเวทีว่าแม่ ทำไมเขาร้องดีกว่าหนูอะ
คือก่อนหน้านี้เราไม่เคยเจอเขาร้องเพลงมาก่อน
ใช่ค่ะแม่ทำไมเขาร้องดีกว่าหนู
ไม่เค ย
ใช
อะ
่
แบบโอ้โห
เออ
คือขนลุกมากเลยเขาร้องเพลงข้างหลังเวที
อ่ะ เดี๋ยว จะพูดถึงเดี๋ยวเรื่องความสามารถเดี๋ยวไว้วันถัด
วัน
อ่
ไป
ถัดไป
าได้
แต่อันนี้
เราจะเมาส์กัน
ค่ะ
ก่อนพูดถึงตอนโชว์
ในกองด้วย เออ
ตอนซ้อม
ทำไมคุณชายทำไม
ตอนซ้อมไปยังไงบ้างแล้วสิทั้งที่มาซ้อมที่นี่แล้วไปซ้อมเวทีแนนเอาให้แนน
ค่ะ
เอาจริงๆเอาจริงๆมันซ้อมกับที่นี่กับเวทีอ่ะมันอาจจะต่างกันนิด
พูดถึงความรู้สึกเอาจริงๆยังไง
ใช
นึงเพราะว่า
เออ
่
มันอาจจะมีเหตุ
สถานที่
อ่
ใช่
blocking
า
ใช่เราไม่ได้แบบไป blocking เวทีจริงตั้งแต่แรกเราก็เลยไปบล็อกแบบว่า
เออ
ทำจริงเวทีนั้นวันเดียวเลยก็คือแบบอาจจะแบบมีการแบบขัดเคลื่อนเขาเรียกว่าไงอะ
เออ นัดตั้งแต่ 8 โมง
ขัดเคลื่อนบ้าง
นัดใช่
เช้า
ใช่มีการเปลี่ยนแปลงบ้าง
มันก็เลยมีการเปลี่ยนแปลง
แต่ฉันจำไปแล้วไงฉันจำตรงนี้ไว้แล้ว
ก็คือ คือ
ฉันจำแบบนี้แล้วฉันจำแบบนี้แล้วแต่ว่าในหน้างานอะไม่ใช่แบบนี้
ฉันจำแบบนี้แล้ว เออ
มันก็หนูว่ามันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลง
นี่คือประสบการณ์
ใช่
บ้าง
เพราะว่าอะไรรู้ไหมคือเวทีอ่ะเรา
มันก็
ครับ
ว่าเวทีเราอ่ะใหญ่แล้ว
ใช
ใช
ตอ่นเราซ้อมที่เนี่ยคือของเราใหญ่แล้วห้องสตู
่
อ่า
เนี้ยตอนเราซ้อมคุณผู้ชมเราคิดว่าใหญ่แล้วพอไปถึงเวที
โอ้
พอขึ้นเวทีอัดแน่นเป็นปลากระป๋อง
แคบแคบมาก
จน ผู้ใหญ่ก็เลยบอกว่าเปลี่ยนใหม่
ใช่ค่ะ
เพื่อจะได้เห็นหน้าทุกคน
ใช่ค่ะ
บล็อกจะได้สวย
ใช
บล็อก
ขึ้น
ใช
ใหม่
่
่
มีการมาลงมาเต้นกัน
ใช
ด้วย
่
วิ่งอ่ะได้ข่าวตอนวิ่งมีคนสะดุดล้ม
โอ้
มี
คุณผู้
เราคือ
ล้ม
หนูนี่แหละสะดุดล้ม
แบบ สายฟงสายไฟคือแบบ <laughs> เยอะมากตรงนั้น
ใช่ ก็คือหนูบอกเลยว่าหนูตอนนั้นคือ
อ่ะนะ โชว์จริงแล้วตอนนั้นเริ่มประกวดแล้ว
ตอนโชว์จริงแล้วตอนนั้นคือหนูล้มเลยเพราะว่ากระโปรงหนูใช่ไหมคะมันเป็นตะข่ายด้วยแล้วก็มัน
อ่า
จะเกี่ยวกับส้นสูงแล้วมันแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะทำให้สะดุดแล้วลุกไม่ขึ้นก็เลยเรียกจับมือคนที่เป็นคู่กับหนูที่เต้นใช่ไหมคะก็คือเป็นนัดนัดกำลังจะลุกไปก็เลยจับแขนนัดกูไม่ไหวแล้ว
เออ
<laughs> พูดได้ใช่ไหมคะพูด
ได้
พูดได้เลย
นัดกูไม่ไหวแล้วนัดก็เลยเอ้า รีบพยุงเลยแบบหนูก็คือถีบกระโปรงให้มันขาดไปเลยค่ะวันนั้นอ่ะก็คือแบบอยาก
เออ
อืม
ให้โชว์มันโชว์ต่ออยู่แล้วเราอยากขึ้นไปเต้นด้วย
เพราะมันต้องรีบวิ่งขึ้นไปต่อบนเวที
ใช
ใช่
ต่อ
อ๋อต้องมี
ค่ะ
่
การแก้สถานการณ์เฉพาะหน้านี่คือเรื่องจริงเลยนะ
แต่ ล้มจริงๆแล้วส่วนน้องโอปอลเป็นไงลูกตอนสอบ
เออ
ตอนซ้อมใช่ไหมคะก็ รู้สึกว่ามันโอเคพอไปถึงหน้างานจริงๆอ่ะก็จะมี ขนาดเวทีนั่นแหละค่ะเรื่องของขนาดเวที
ขนาดเวทีใหญ่แล้วนะ ผู้เข้าประกวดเยอะจริง
ใช่เยอะ
จริงค่ะวันนั้น
คนเรามันเยอะคุณชาย
เออ
สามประเภทเลยนะเออ
เออ
ใช่
แล้วยังไงต่อครับ
ก็เพื่อนๆก็เต้นสุดมากค่ะแล้วคืออุปสรรคของหนูก็คือเต้นบนส้นสูง
ใช
เออ่
คือแบบโอ้โหแบบตอนนั้นคือแบบต้องพยายามยิ้มให้กรรมการแต่คือข้างล่างคือไม่ไหวแล้วใช่มันต้องพยายามทรงตัว
เออนะก็นี่คืออีกประสบการณ์หนึ่ง
ใช่ค่ะ
นี่เพิ่งแค่เริ่มต้นคุณผู้ชม
ใช่
เวลาของเราเนาะหมดลงแล้ว
ได้หมดแล้ว
เดี๋ยวค่อยคุยกันต่อทำสาวยังไม่ไปไหน
อ่ะ
รอบหน้าเดี๋ยวเขาจะมาเมาส์กันต่ออีกเออ
เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวเราคุยกันแล้วยังจะได้มาฟังศักยภาพการแสดงความสามารถ แนน acting show
ใช่ค่ะ
ร้องเพล
อ่า
ร้องเพลง
งเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันใน
ครับผม
วันถัดไปแต่ตอนนี้ต้องขอขอบคุณ
นี่เลยครับผลิตภัณฑ์ DB9 นะครับเรียกได้ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดูแลเราแบบองค์รวมครบจริงๆนะครับหากใครสนใจนะครับสอบถามโปรโมชั่นต่างๆได้ที่เบอร์ 0266 9456 นะครับหรือว่า add ไลน์ไว้ที่ @mayalife นะครับหรือว่าสแกน QR Code ด้านล่างนี้ได้เลยครับ
ครับผมนะแล้วสำหรับวันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้วนะครับ
ครับ
แต่สาวๆยังไม่ไปไหนติดตามชมในวันต่อไปครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับ